กองพลทหารราบที่ 6 มอบรถพยาบาลทหารเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 เปิดงานตลาดเกษตรกรเพื่อเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย อุบลราชธานีขับเคลื่อนหมู่บ้านและชุมชนปลอดโควิด -19 เตรียมจัดกิจกรรมบริหารธุรกิจวิชาการครั้งที่ 7 ACBA 2021 ในรูปแบบ New Normal ถอดรหัสโคกหนองนา ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ อุบลราชธานีกองพลทหารราบที่ 6 มอบรถพยาบาลทหารเพื่อปฏิบัติภารกิจเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายธานินชยานุกูลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมรับมอบรถพยาบาลทหารแบบ 51B จำนวน 2 คันจากกองพันเสนารักษ์ที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 โดยพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 ได้สนับสนุนรถพยาบาลทหารพร้อมพลขับและนายสิบพยาบาลเพื่อปฏิบัติภารกิจเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งรถพยาบาลดังกล่าวได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความครบครัน สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและได้อย่างมีประสิทธิภาพ อำเภอสว่างวีระวงศ์เปิดงานตลาดเกษตรกรเพื่อใช้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าเกษตรแปรรูปอย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นายธนัชชัยทวีปนายอำเภอสว่างวีระวงศ์เป็นประธานเปิดงานตลาดเกษตรกร
ด้วยในสถานการณ์
ณ ตลาดหอมแผ่นดิน
วิกฤตโควิด -19 แต่ผมเชื่อว่า
บ้านแสงทองหมู่ 8 ตำบลบุ่งแมลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ด้วยพิธีเปิด ด้วยเครื่องมือสื่อสาร ที่เกษตรกร พัฒนาทักษะทางด้านการตลาด ให้เกษตรกรมีการวางแผนการผลิตที่
2019 หรือโควิด -19 ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ พร้อมเดินเยี่ยมชมและอุดหนุนสินค้าเกษตรที่นำมาจำหน่ายภายในตลาด นางวัชริยาตรีภพเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์กล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมาจังหวัดอุบลราชธานีสนับสนุนและพัฒนาให้เกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน Smart Farmer Young Smart Farmer ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และสินค้าเกษตรอินทรีย์สำหรับพืชหลักได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ไม้ผล พืชผัก และสมุนไพร รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างงานยกระดับรายได้ให้แก่เกษตรกร เพื่อเป็นการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปสินค้าเกษตรปลอดภัยและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวอำเภอสว่างวีระวงศ์จึงได้กำหนดให้อำเภอจัดหาสถานที่เปิดเป็นตลาดเกษตรกรเพื่อให้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าเกษตรแปรรูปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอของอำเภอและกำหนดให้มีการจัดงานเปิดตลาดเกษตรกรเพื่อประชาสัมพันธ์ตลาดเกษตรกรให้เป็นที่รู้จักกระตุ้นทักษะทางด้านการตลาดให้เกษตรกรมีการวางแผนการผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ภายในตลาดหอมแผ่นดินมีสินค้าเกษตรซึ่งเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์รวมทั้งสินค้าแปรรูปจากเกษตรกรในพื้นที่มาวางจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อหลากหลาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมธนัชชัยทวีปครับนายอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ วันนี้เรื่องงามยามดีครับเรามาเปิดตลาด หอมแผ่นดินของอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเราครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้พี่น้องของเราตลาดหลายตลาดนะครับปิดนะครับแล้วก็ทำให้เกษตรกรของเราได้รับความเดือดร้อนครับตรงนี้จะเป็น ตลาดของกลุ่มเกษตรกร ของพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ ก็เนื่องด้วยในสถานการณ์โควิดครับเมื่อท่านเข้ามาในบริเวณตลาดแห่งนี้เราจะมีมาตรการป้องกันโควิดนะครับด้วยการทุกท่านนะครับปฏิบัติการมาตรการ DMHTT ก็คือ สวมหน้ากากอนามัยมีระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็รวมถึงการ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการในตลาดครับพี่น้องครับตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเกษตรอินทรีย์เป็นตลาดปลอดภัยสำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมาอุดหนุนกับเกษตรกรได้โดยตรงที่นี่ครับเรามีสินค้าที่หลากหลายเป็นสินค้าที่ผลิตโดยพี่น้องเกษตรกรโดยตรงมาจำหน่ายตรงสู่ผู้บริโภคที่นี่นะครับบนถนนสาย 217 สายวารินไปที่พิบูลนะครับก็เชิญพี่น้องเรามาแวะ ชิมแวะช็อปแล้วก็แวะมาอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรของเราครับ
อุบลราชธานีขับเคลื่อนหมู่บ้านและชุมชนปลอดโควิด -19 จำนวน 2,698 แห่งและมอบธงฟ้าอย่างเป็นทางการ นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดตัวหมู่บ้านชุมชนปลอดโควิดและมอบธงสีฟ้าให้กับหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 อย่างเป็นทางการผ่านในอำเภอ 25 อำเภอ ณ ห้องประชุมพรหมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนร่วมเป็นสักขีพยานเป็นจำนวนมากทั้งนี้หมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีผู้ติดเชื้อและไม่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงและถูกกักตัว หมู่บ้านที่มีผู้ติดเชื้อและได้รับการรักษาจากโรงพยาบาล หรือดูแลโควิดชุมชนจนหาย และถูกส่งตัวกลับอยู่ในบ้าน และเป็นหมู่บ้านที่มีประชาชนฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า70%และหมู่บ้านที่มีการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร ใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาและป้องกันโควิด นอกจากนั้นยังเป็นหมู่บ้านที่แยก safe zone และยังมีการปฏิบัติตัวในการรักษามาตรฐานในการป้องกันโควิด มีชุดเคลื่อนที่เร็วที่มีอุปกรณ์เครื่องมือตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจเชื้อ มีการกำหนดพื้นที่ safe zone สำหรับคนติดเชื้อที่รักษาหายแล้วนอกจากนั้นเพื่อเป็นการรักษาอย่างยั่งยืน มอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกลไก วัด โรงเรียน ตั้งกฎเหล็กภายในหมู่บ้านอย่างชัดเจนอีกด้วย รวมทั้งสิ้น 2,698 หมู่บ้าน รวมทั้งส่งเสริมให้ปลูกกระชายป้องกันโควิด-19 เพื่อบริโภคให้ครบทุกหมู่บ้านด้วย คณะบริหารธุรกิจและการจัดการเตรียมจัดงานพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 กิจกรรมบริหารธุรกิจวิชาการครั้งที่ 7 ACBA 2021 ในรูปแบบ New Normal ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19
ในด้านวิชาการได้อย่าง
ที่ห้องประชุมคณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ดร.มาลีชัยเสนา รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หทัยรัตน์ควรรู้ดี คณบดี รองคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีร่วมข่าวกิจกรรมบริหารธุรกิจวิชาการครั้งที่ 7 ACBA 2021 โดยมีสื่อมวลชน คณาจารย์ประธานหลักสูตรของคณะบริหารธุรกิจและการจัดการร่วมรับฟัง ทั้งนี้ทางคณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพบัณฑิตดังกล่าว และเพื่อให้บัณฑิตมีลักษณะที่ดีเพื่อให้ดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบันได้ จึงได้เตรียมจัดโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบริหารธุรกิจวิชาการครั้งที่ 7 ระหว่างวันที่ 15-19 สิงหาคม 2564 ณ คณะบริหารธุรกิจและการจัดการเพื่อให้นักศึกษามีกิจกรรมในการแข่งขันทักษะความรู้ ความสามารถ และส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ซึ่งแต่ละหลักสูตรจัดให้มีกิจกรรมแบบต่างๆ ในรูปแบบ New Normal ตามมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากน้องๆ กลุ่มนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษา ปวช ปวส และนักศึกษาจากคณะต่างๆ ระดับมหาวิทยาลัย สมัครเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณนิธิกร 099-463-5396
ค่ะในการจัดกิจกรรมบริหาร ธุรกิจวิชาการครั้งที่ 7 นี้นะคะ เราคำนึงถึงการให้ความรู้ทางด้านวิชาการ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะคะ การพัฒนานักศึกษาของเราเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มีคุณภาพได้ทุกสถานการณ์นะคะ และในการจัด งานในครั้งนี้นะคะรูปแบบในการจัดนั้นไม่ใช่การรวมพลนะคะ แต่เป็นการทำในระบบของแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกกระบวนการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแสดงนิทรรศการของแต่ละสาขาวิชา การประกวดแข่งขัน การมอบรางวัลต่างๆนะคะ เรากระทำในกระบวนการของออนไลน์ทุกประการนะคะ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะของคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาและผู้สนใจนะคะเป็นมาตรการสูงสุด ดังนั้นเราจึงมีการจัดทั้ง 5 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 นะคะ สิงหาคมนะคะ ผ่านกระบวนการออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ Zoom การใช้ Google Meet หรือ Classroom หรือสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ที่ทำให้ผู้สนใจสามารถที่จะเข้าชมงานในส่วนต่างๆได้โดยอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้นะคะตลอด ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะว่าการจัดงานครั้งนี้จะมีความเสี่ยงหรือก่อให้เกิด เรื่องของการระบาดของโควิดไม่มีนะคะ เพราะว่าเราใช้กระบวนการออนไลน์ทั้งหมดค่ะ ค่ะที่ผ่านมาก็จะเป็นทั้งกลุ่มของคณาจารย์ที่สอนในสาขาทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ และการจัดการมีทั้งประชาชนผู้ที่ให้ความสนใจ แล้วก็นักศึกษาในสาขาทางด้านบริหารธุรกิจและการจัดการตลอดจนเครือข่ายนะคะ องค์กรต่างๆ มหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เป็นเครือข่าย หรือองค์กรต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนในส่วนของการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะ ดังนั้นก็จะมีจากหลากหลายกลุ่มนะคะ ที่สามารถที่จะเข้าร่วมงานนี้ได้ค่ะ
ถอดรหัสโคกหนองนา เจ้าพระคุณพิพัฒน์วชิโรภาสผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อจังหวัดอุบลราชธานี
หลวงพ่อว่าอยู่ที่มุมมอง ของคนมากกว่า คือถ้าเรามองคนมองเรื่องนั้นๆด้วยความเกลียดชัง เราจะไม่เห็นสิ่งดีเลยเพราะว่าเราเกลียดคนนั้นเราเกลียดสิ่งนั้น ซึ่งอีกมุมมองหนึ่งถ้าเรามองคนด้วยความรัก ความชอบนะความชอบ เราก็อาจจะมองไม่เห็นความเสียของอีกด้านหนึ่งเพราะว่าเราชอบคนนั้นสิ่งนั้นเพราะนั้น วิธีการมองนี่ต้องยกชอบออกยกชังออก แล้วก็มองด้วยความเป็นธรรมโคกหนองนาเนี่ยจริงๆแล้วมันแก้วิกฤตได้ มันแก้แล้งได้จริงแก้ท่วมได้จริง แล้วก็เป็นคลังยาเป็นคลังอาหารได้จริงๆเท่านี้นะ ยืนยันได้ว่าในฐานะที่เป็นศูนย์ฝึกอบรมที่นี่นะว่าเวลาคนที่มาอบรมกับเราเนี่ย เราเริ่ม พาเรียนรู้ตั้งแต่การเรียนรู้ตำราบนดินภายในศูนย์นี่มีอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็มาเรียนรู้ว่า หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เช้าบรรยาย บ่ายทำค่ำมานั่งสรุป ว่าแต่ละวันเราได้อะไรนะองค์ความรู้นี่ก็ล้อมาจาก หลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะฮะ คือเราปลูกข้าวอย่างน้อยเราปลูก ดำสิงหาต้องไปเกี่ยวพฤศจิกาหรือธันวานะ เพราะโคกหนองนาเนี่ยเราเพิ่งขุดเพิ่งผ่านการอบรม แล้วเพิ่งไปขุด แล้วก็อยากจะเห็นผล ทันทีทันใดเลยไม่ได้ นะเพราะนั้นพอผ่านกระบวนการเรื่องการปรับโครงสร้างและขุดเสร็จเรียบร้อยนี่ก็จะมีการไปเอาแหงไปปลูกต้นไม้ปลูกป่า3อย่างคือป่าพอกินป่าพอใช้ป่าพออยู่ นะฮะแล้วก็ปลูกป่า5ระดับคือสูงกลางเตี้ยเลี่ยดิน ป่าต้นไม้บางจำพวกก็ต้องใช้เวลาเป็นหลายเดือนก็จะโตเนาะยกเว้นว่าพืชผักระยะสั้นก็จะขึ้นอยู่เพราะนั้นอยากให้ใจเย็นๆ ต้องเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาอันนี้เราเพิ่งผ่านกิจกรรมแรกคืออบรมแล้วก็เพิ่งเริ่มขุด จริงๆแล้วจะต้องมาเรียนรู้ให้เข้าใจว่าในคำว่าพอเนี่ยเราก็มาดูว่าน้ำเราพอไหม เพราะโคกหนองนาเราก็จะคำนวณเรื่องของน้ำปริมาณน้ำที่มันตกแล้วก็1ไร่เราจะเก็บน้ำได้เท่าไหร่3ไร่เก็บได้เท่าไหร่10ไร่15ไร่เราเก็บได้เท่าไหร่ดินเราดีพอไหมเราก็มาสอนเรื่องของ การห่มดินการบำรุงดินการเลี้ยงดินใช่ไหมน้ำดินน้ำป่าป่าเราพอไหมแล้วก็สอนเรื่องการปลูกป่ามันก็จะนำไปสู่ความพอมีพอกิน ความพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนั่นแหละอันนี้เป็นหัวใจใช่ไหมพอมันมีเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปแบ่งปันไปทำบุญทำทานได้เราไปเก็บแปรรูปไปถนอมอาหารได้เราไปขายเราไปช่วยพี่น้องที่ประสบภัยอุบลเราขนาดเพิ่งเริ่มทำเนี่ยเรายังไปช่วยพี่น้องในอุบลเราไปทำโรงทานเราไปช่วยโรงพยาบาลสนามเยอะแยะเลยในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นมุมที่ดีๆที่คนยังไม่เห็นและมันยังไม่เข้าใจจริงๆแล้วมันมีผลดีเกิดขึ้นมากมายโคกหนองนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของคุณธรรมนำไปสู่ความสุขนั่นเองนำไปสู่ความรู้รักสามัคคีที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นไม่ใช่เรื่องวาทกรรมนะแต่หากเป็นรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็จะเกิดขึ้นต่อไปแล้วก็เชื่อแน่ว่ามันจะสร้างความรู้รักสามัคคีมันจะสร้างคุณธรรมมันจะขยายเรื่องของคุณงามความดีได้อย่างมากมายทีเดียวนะ นี่เป็นการเอางบประมาณลงมาสู่พี่น้องชุมชน หรือว่ารากหญ้า ได้อย่างดีทีเดียวได้อย่างเป็นรูปธรรมในส่วนนี้นะคือชาวบ้านได้ประโยชน์แน่นอน ได้ประโยชน์ในส่วนที่เกิดขึ้นก็เรื่องของโคกหนองนาที่เกิดขึ้นถูกไหมได้ประโยชน์ในเรื่องของปัจจัยการผลิต ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งคุณธรรมที่ได้กล่าวมาแล้วอันนี้ที่หลวงพ่อมองว่ามันเป็นเรื่องที่การนำงบประมาณลงสู่ภาคประชาชนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี ส่วนการจะตรวจสอบกันก็ว่าไปตามแต่ละเรื่องแต่ละคนที่มีความสงสัยก็ว่ากันไปตามหน้าที่นั้นไปแต่ว่าในส่วนตัวแล้วก็เห็นว่ามันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 วันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 รวม 19,843 ราย จำแนกเป็นติดเชื้อใหม่ 19,445 ราย ติดเชื้อภายในเรือนจำที่ต้องขัง 398 ราย ผู้ป่วยสะสม 767,088 ราย หายป่วยกลับบ้าน 22,806 ราย หายป่วยสะสม 550,714 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษา 211,223 ราย เสียชีวิต 235 ราย วันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม 2564 นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะ ร่วมรับฟังแบบแผนดำเนินงานฉีดวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์ม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีแพทย์หญิงอมรรัตน์เทพากร แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการสื่อสารองค์กร โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามเรือนจำกลางอุบลราชธานี เป็นผู้บรรยายให้ความรู้ ตลอดจนมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมรับฟัง ณ ห้องประชุมสภาชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลบุณฑริก ประกาศปิดบริการผู้ป่วยห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินห้องคลอดตึกผู้ป่วยในทั่วไปตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการประกาศการเปลี่ยนแปลง เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 เวลา 13:30 น.ณ พุทธศาสนสถานค่ายสรรพสิทธิประสงค์ พลตำรวจตรีสรชัด สุทธิสน ผู้บังคับบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ได้นำกำลังพลที่ปฏิบัติงานด่านหน้าเข้ารับการตรวจคัดกรองผลเร็วตามนโยบาย เนื่องจากต้องปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน โดยมอบให้โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เข้าดำเนินการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเพื่อเป็นการคัดกรองและรักษาผู้ที่ติดเชื้อได้อย่างรวดเร็ว ลดการสูญเสียกำลังพลและครอบครัว ตลอดจนลดภาระด้านสาธารณสุข นอกจากนั้นยังจะทำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดภายในหน่วยทหารอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 เวลา 7 นาฬิกา มณฑลทหารบกที่ 22 จัดรถบรรทุกขนาดใหญ่พร้อมพลขับจำนวน 3 คัน โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ 1 ชุด เพื่อรับผู้ป่วยที่เดินทางมารักษาตัวที่ภูมิลำเนา ซึ่งเดินทางรถบัสปรับอากาศ 1 คัน โดยผู้ป่วยทั้งหมดได้รับการประสานจากเพจจอนนี่มือปราบ และเพจคนอุบลไม่ทิ้งกันจำนวน 23 คน โดยใช้พื้นที่ลานอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ 22 เป็นจุดเปลี่ยนรถ เพื่อนำผู้ป่วยส่งไปยังศูนย์พักคอยตามอำเภอต่างๆ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดฮอตไลน์สายด่วนให้คำแนะนำทางโทรศัพท์ การใช้ฟ้าทะลายโจรและสมุนไพร เพื่อป้องกันและดูแลตนเองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ตอบคำถามและข้อสงสัยโดยตัวแทนบุคลากรทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลกองบินที่ 21 วันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 เวลา 9:30 น.ถึง 15 น.ในวันพุธที่ 11 สิงหาคมนี้ทางจุดให้บริการวัคซีนโรงพยาบาลวารินชำราบหยุดให้บริการวัคซีนแก่ประชาชน 1 วัน เพื่อทำความสะอาดอาคารและจุดให้บริการต่างๆ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินอุบลราชธานีแจ้งด่วน ผู้ที่ได้เข้าใช้บริการร้านครัวมหาเทพอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 3-6 สิงหาคมนี้ ให้สังเกตอาการและกักตัว 14 วัน หากมีไข้ ไอ เจ็บคอ จมูกไม่รับกลิ่น ลิ้นไม่รับรส หากมีอาการเพียงหนึ่งอาการ ขอให้เข้าตรวจโควิด-19 ได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สรุปยอดอุบัติเหตุจราจรจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 รับแจ้งเหตุ 24 ครั้ง บาดเจ็บ 26 ราย เสียชีวิต 1 ราย พลโทธเนศ วงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่ 2 มอบเงินในการเข้ามอบตัวเข้าโรงเรียนเตรียมทหารของนายธนากรทองหนูนุ้ย อายุ 17 ปี เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานี โดยอาศัยอยู่ที่ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ที่สามารถสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้ที่ 1 เกือบทั้ง 4 เหล่า สมควรที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในความภาคเพียรพยายามถึงแม้ว่าจะขาดทุนทรัพย์ จึงได้มอบทุนการศึกษาและค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในวันมอบตัวในครั้งนี้
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 27,500 บาท ขายออก 27,600 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 26,999 บาท 96 สตางค์ ขายออก 28,100 บาท ราคาน้ำมันดีเซล 25 บาท 99 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 27 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 29 บาท 18 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 29 บาท 45 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:27 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:42 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable TV เพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีและช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม สวัสดีค่ะ